สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 นะครับ ตอนนี้ก็ ยายจำลองนะครับ ยายจำลองนำทีม ยายจำลองนำทีมพร้อมด้วยแม่พีนะครับ จะมาลำนะครับ
เครื่องเสียงไปไหนน่ะ ฮะ นี่บอ
เครื่องเสียงย่าใส่นะเอามาเลย
<laughs> กินข้าวย่าง
ยังครับ
ย่างบ่
ไม่
บ่หิวบ่โอ้ยพี่แน่หุ่นนึงดี
เท่าไหร่ <laughs> อ้วนนะเนี่ย
เออ ฮะ
อ้วน
แหมเมื่อคืนกินหลายติ <laughs>
นี่ก็จะมาลำ40,000 ซับของ แม่พีกกอกนะคะ
เอายิ้มสวยๆนะช็อตนะเห็ดปกนะ
อืม
แม่ต้องหันไปทางนี้นี่
ได้ละ ได้แล้วได้แล้ว
อะไรยังไม่ตั้งใจ
เออ ได้
นี่หันไปทางนี้นี่
เลยว่ะ
แบ็กกราวแบ็กกราวแบ็กกราว
มันจะได้สวยนี่
ทำไม
ปูน
เออ
ยาวจังเลย อะไรยาวเหรอ
โอเค
โทรศัพท์แม่คำใสทำไมยาวจังเลย
อืม
โอ้
เอาเครื่องเสียงมาแล้ว
แต่งยังบ่ทาเลยแต่ยาดอกสวยแล้วล่ะเอาธรรมชาตินี่ล่ะ สวยแล้วค่ะสวยแล้ว
อ้าวน้องพลอย โอ้ยลืมถือมาอีกแล้ว
ลำช่วยกันลำช่วยกัน
อ่ะ ผู้เปิดเครื่องเสียงมาแล้ว
ได้หรือยังคุณหนูคุณหญิงค่อย น่ารักนะคะน้องพลอย
ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ก่อนไปสภ.กกตูมหน้าบ้านลุงพลก็มีการลำ
ก็มาดูไหว้ก็จะอู้แม่คอย
ครบ 100,000 เอ้ยไม่ใช่ 100,000 ครบ40,000
โอ้ ย
ซับนะครับ ตื่นไปนี่นั่งลำ
ตื่นแล้ว
นี่ก็เป็นการเตรียมนะคะ
แสบตาซื่อๆแดดมันแย่งตา
รำครบ 40,000 ซับของแม่พี
เฮ้ยแดดอยู่ใส่พันมีแดดเนี่ย
อังลำคือบ่มัดผมวะ
<laughs>
นางรำเพิ่งตื่น
นี่ครับน้องพลอย
เขาไปกี่โมงจ้ะเอ็ม
เห็นว่า10 โมง
ฮะ
10 โมง
โอ้
เดี๋ยวไปไหว้ ปู่ขอพรปู่กันนะ
หนึ่งเดียวแหละดีนะลูก
นะอุ้ย มันมีเหตุปัจจัยเนาะ
แม่ตกใจโคงเคงโคงเคง นั่นแหละนั่นแหละ
ไวน์น้ำแดง3นะคะ
โอ้ย
น้ำเปล่า
พอดีเลย หัวใจจะวายเนาะ
เอาไฟแช็กแล้วล่ะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ต้องไปขอ อีมาละ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ยืมไฟแช็กเจ้าหน่อย
ไปเช่
ของแม่พีผู้ช่วยแทนได้40,000 ซับ ก็
พี่คือใคร
แม่ผู้ช่วยแทน ก็แม่พีกกอกช่องเขา
ลุงจิมไปแล้ว ไปไหนนั่นไปแล้วน่ะ
ไปรอ ตี
เอาหนึ่ง
หนึ่ง
ดักคุณดักคุณเอาเลยลูก
ต้องปลดเชือกก่อน
เอาไหม
ในบรรยากาศเช้าๆนะครับ
เดี๋ยวรอลำก่อนถึงตี จะได้รับโชคไง
ลำรับโชคด้วยกันเนาะไอแม่เนาะ
จ้าแล้วก็ ขอให้แม่พี ได้ แสนซับนะคะ
แสน
สาธุค่ะ
ต่อไปก็แสนซับนะคะ
อีกไม่นานนะครับแสนแน่นอน
อันนี้ทำไมเหนื่อยแล้วนี่
น้องพลอยน้องพลอยมาไหว้กันลูก
ต่อไปก็จะได้แสนซับนะคะ จะลำช่วยกันนะคะ คนไหนได้ก็
แวบๆนะครับเห็นตาชาญมานะครับ ตาชาญแต่งชุดหล่อเลยนะครับ โอ้ตา แต่งชุดหล่อเลยวันนี้ ไปป่ะตา
ไหน
สพ
ฮะ
ไปสพ
จะไปสพ
ตาก็ ไปให้กำลังใจป้าแตนนะครับวันนี้ได้ขนมนะครับมาฝากหลาน
ไม่เอามากินนะ
อ้าวเหรอ
ไม่ได้เอามาฝาก
<laughs>
เอามากินเอง
อ๋อตาชาญมากินเองนะครับ นี่นะครับก็ให้กำลังใจนะครับ ครอบครัวของป้าแตนนะครับก่อนที่จะไปสภ.กกตูมระหว่างนี้ก็รอท่านทนายรัชพลก่อนนะครับ รอท่านทนายรัชพล หาที่บ้านลุงก่อน ดูบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านตอนนี้ ในโพนะครับดูในโพเราจะส่องดูในโพที่ชานะ นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดพี่บ่าวหอมก็สตาร์ทรถแล้วนะครับเตรียมตัวไปอ้าวดับเครื่องครับ ก็น่าทวงเลย ตาด้วยครับ นึกว่าจะออกแล้วเมื่อกี้ หนึ่งนะครับ หนึ่งมาแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างทำอะไร
นั่นลำของแม่พีครับ40,000 ซับนะครับ
40,000 sub แล้ว
ครับ
สุดยอด
บรรยากาศหน้าบ้านนะครับล่าสุดตอนนี้
พี่จิมมี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
USB mode.
เป็นการลำนะครับฝั่งนั้น
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองคาถา ช่วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
ครับนี่ก็คือล่าสุดนะครับล่าสุด ที่หน้าบ้านลุงนะครับบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักพอสมควรนะครับเช้านี้ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องทิ้งท้ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ